มาใครวะ โอ้โหกราบสวยจะบอกคุณใสนี่ฮะ เสริมดวงด้วยคุณใส ฮะ
ไม่รู้เป็นอะไร
หนูไม่รู้เป็นไร เปิดดู โอ้โห เช็คดู ว่าเป็นอะไร32 ปีใช่ไหมนั่งอัตมาธิ เฮ้ยเปลี่ยนใจทันนะเว้ย มานี่ลูกจ้างแล้วมึง ทำงานอะไร
ทำงานขายไก่อะค่ะ
ขายไก่ หลับตาดิอย่าลืมตามึงห้ามลืมเด็ดขาด อย่ากลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมมึงเห็นตัวอย่างเมื่อกี้ไหม ถ้าดื้อมึงโดนลากแน่ หลับตา วิสโภยมหาชาติเวสสนสโตนมพุทธายะทวิสนุจะตุมหาราช เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะปีศาจ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสออกมา ออกมา ปีศาจ ออกมามึงจะออกไม่ออก มึงมาแฝงอยู่ล่างเขาทำไมฮะปีศาจไป ดูกล้องหน่อยดิไป ไป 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 ออกไม่ออก มึงมาจากไหน ฮะปีศาจ มาอยู่ล่างเขาทำไม ฮะ จะไปดีๆหรือจะสู้ฮะ ได้สักนิดหนึ่งนะปีศาจ สักขะหาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปไม่ไปสักขะหาวุธังสักขะหาวุธังร้องดังๆดังอีกปีศาจดังอีก ดังอีกเสียงร้องแห่งพูดผี เสียงร้องแห่งปีศาจ เสียงร้องแห่งพูดผี โอ้ย โอ้ย ปีศาจ ร้องให้นรกมันได้ยิน จะได้มารับมึงถูกไหม ไอ้ ปีศาจ สักขะหาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะหาวุธังไอ้สักขะหาวุธังสักขะหาวุธังหลุดไปสักขะหาวุธังหลุดไป หลุดไป หลุดไป ไปหมดไป ไป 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 ปีศาจ ปีศาจ ออกจากเนื้อ หนังกระดูกนะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะ เฮ้ย ไปหมด หลุดไป หลุดไป สักขะทาวุธัง สักขะทาเอามึง ว่าไง รอรับ ไอ้เหี้ยวันนี้มันทำโอวันนี้ไหม ปิดไง กูเข้าใจอะไรเหี้ย มามึงเกือบโดนลาก
ตื่น ลุก
เอาไอสัตว์ตกใจมึงไปเที่ยวไหนมา อายุ32เด็กสมัยใหม่ เป็นไงฮะ อาการมึงเป็นไงตอนที่มาหา
หนูนอนไม่ได้แล้วก็
โอ้
ปวดข้างนี้
โห เอาเถอะ มึงขายไก่จริงเหรอ เป็นเจ้าของหรือเป็นลูกจ้าง
เจ้าของเอง
ฮะโอ้เจ้าของ
ค่ะ
มาใคร
มากับพี่เขา
ไหนแม่ไหนพี่พี่อยู่ไหนวะ ไหนพี่
<laughs> นั่นแหละค่ะ ที่นอนอยู่อ่ะ
เอาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ พี่โดนไปแล้ว กลัวพี่อยู่ไหน ไอ้เหี้ยพี่ไปนอนอยู่มึงอยากไปนอนกับพี่ไหม เชื่อยังว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง
ค่ะ
ครับปีศาจ มานี่เอาไม้มา แดกน้ำ อ่ะ ไป แล้วมาเช็คอาการเอาน้ำมนต์มา ไอสัตว์แล้วมึงไปดูใจพี่ฮะ ไปดูใจพี่มึงด้วย ไอ้ที่นรกก็แม่งเขาไม่ทำโอทีหรอไอสัตว์ อ่ะใครกลัวเปลี่ยนใจได้นะ คิวต่อไปมามึงเอาเผื่อพี่มึงด้วย32 ปี ได้ทัน
131ครับ
ไป32เลยเอามาเอาใจเย็นโอ้โห